อากาสบายดีเนาะมันนีกะสิพาพี่พน้องเห็ดลาบเหนียวว่าสั้นลาบสีเด้พี่น้อยเนาะวิธีและก็ซอยมุนๆเนาะและก็สิพักเนาะพี่น้องนี่เนาะแบบมีน่าสภาพหน้าตาพี่น้อยเนาะติดตามกันไปมันสิเป็นแนวไดพี่น้องเบ่งนํากันลาบเหนียวสารวันได้พี่น้องเด้ให้พี่น้องหูว่ามันเป็นแนวไดพี่น้องหน้าตาเนาะนี้แบบง่ายๆพี่น้องติดตามขั้นตอนต่อไปพี่น้องไปกันเลย ตายไม่คนเลยตอนนี้ก็ห้าพผักเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เห็ดเพียเอาเด้พี่น้องแต่ว่านี่บางคนก็คือสิบุคคยกินจักเทอ่อเนาะลาบเนียววิธีเห็ดก็คือผักคือลาบปลานั่นแหละพี่น้องเนาะแบบง่ายๆพี่น้องแล้วก็เอาน้ำต้มน้อยนึงเนาะมาใส่น้ำกันแล้วก็คือกันกับเห็ดลาบปลานั่นแหละพี่น้องก็ติดตามกันไปเรื่อยๆมันจะเปนีนยนในหน้าตาพี่น้องบางคนก็บุเคยกินจักเทอ่อ เนาะแต่เมื่อนี่สมปองเสร็จให้กินพี่น้องเลยกินน้ากันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บพี่น้องติดตามกันไปเอาตอนนี้ก็กําลังลืมต้นเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งเอาหน้าตาพี่น้องเอ้เรอลาบลาบเหนียวพี่น้องเนาะบางคนก็บ่เคยกินเดือยมีลาบเหนียวลาบเหนียวพี่น้องเบื้องน้ากันนี่มันเป็นยังไงพี่น้องแซ่บหรือบบเซ่บมันก็เบื้องลาบใช่ไหมมือกล่องอะไรเออนี่เนาะหน้าตามันพี่น้องเอ้โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง Uhm, อันนี้คือลาบอันนั้นเนาะนี่เนาะลาบเพียวสั้นนี่ลาบเหนียวเด้อพี่น้องเด้อบางคนก็ไม่เคยกินเทื่อนี่นี่ก็ลาบเหนียวเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คือลาบเหนียวหน้าตามันเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็เพียเนาะพี่น้องเนาะสุดแซ่บพี่น้องเลยเพิ่งซีซีให้พี่น้องเห็นนี่นะนี่ลาบเหนียวพี่น้องลาบเหนียวเนาะเบิ่งกัน

หน้าตาเรียบร้อยแล้วพี่น้องน่ากินเลยนะพี่น้องเอ้ยนี่กระต้มเนาะพี่น้องเนาะลาบเนียวพี่น้องบางคนกระโบกขึ้มเถือพี่น้องเอ้ยเนาะสุดยอดแซ่บได้พี่น้องเอ้ยลาบเนียวนี่กะพี้อ่ะเนาะพี่น้องเนาะทั้งัวหน้าคนนั้นนี่ไงเนาะพี่น้องเนาะทั้งัวหน้าแสงจันทร์วันนี้ตอนนี้เป็นกำลังซื้อกินประชันพี่น้องเอ้ยเบิ้งหน้าตามันพี่น้องลาบเนียวพี่น้อง มีมาเพียเลยมีเบงมีเลยไปชอบบ้งตางคนอ่ะเซงคนเซ็เซฟพี่นงกินลาบเนี่ยกินลาบเนี่ยเซ็งลาบสาวันเดนี่เ้ินลาบสาวันนี่นะเอาเลย่ไหมเี้กินลาบผานมปพี่นงลาบเนี่ยเซต่อไปกับทั้งสายเมินกินดูไล่บ้ ต, Dante, ตัวจีกินไหมรวมสุดยอดพี่น้องเนาะดาบเหนียวมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อยูไนยูนาคือเก่าพี่น้อยกะโบหลายคนได้พี่น้องมีทั้งน้องเมินเพิ่นสิกินเบิ่งแกขาวว่าสั่นสุดยอดเนาะแม่ลาบเหนียวนี่กินไหมลาบเหนียวกินลาบเหนียวสารวันพี่น้องบางคนก็บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ยซีนงัวเนาะพี่น้องเฮ็ดลาบเหนียวกินเทื่อเดียวคั่นมปังเลย ลับเหนียวเอากินดูกินดูเอาเบ็ดลายๆเลยนะอมเสียบเสียบพี่นงเอ้บรรยากาศเนาะเอาให้น้องสายแพงดูกินลายๆดลยกินลายๆเลยเสียบไอรีพี่นงเอ้เสียบไอลีเนาะพี่นงมือ อ,อันนี้ก็สิกินลาบเนื้อได้พี่น้องเด้อนี่ทางเขาเองกินเนาะพี่น้องเนาะแสบแซ่บพี่น้องเยอืมอืมปวดงอไม่ร้องกินผ่านี่ยฮัตเลยลาบเนี้วพี่น้องเนาะก็โบชามาใช่ชาแถวของฮัตสองต้มเลยลาบลาต้มเตลาบซาวก็ได้เลยงอแล้วอุ่ยสบายพี่น้อง ว่สิเอาอยู่งสาวเรียบเนียไปหน่อยออกเดียวว่สิเอาจะเอาอยู่งสาวเพราะว่ามันดียไงนายนี่ตานส่งเนาะพักอันนี้ยาข้าวข้าวไปหน้องกระเพาะฮะกระเพาะว่าอะเรเป็นสารไปเลยหน้าตาไปน้อย ตินตามไกบ่ตามินอ้ิบือเลยสีน้องีกเลยิจะลับนี่เนาะพี่นองเองนเาะบางคนบ่เคยกินเือนทางเจ้าของเพลงก็ิเรื่อ้นได้เนาคนเกือบรอนำยาเพื่อ <c oughs> น้องเมินพี่น้องทางแข่งสิกองพูดได้พี่น้องเยมาเมื่อวันนี้นะบัตรเชิเพิ่นมากินลาบเนียวอันนี้ก็ทางแข่งข้ามวนพูดได้เออเสื้อสีขาวสีแดงหันมาที่สารวัตรพูดเด้ินหนเด้อตุ้มลานเมืองเมืองตุ่มลานมาสั่นพี่น้องเลยไม่เท่ามาเอาความให้กินพี่น้องสุดยอดพี่น้องเนาะลาบเนียวมื่อันนี้นะพาพี่พาน้องไปกินลาบเนียวเด้อนี่กระตมพี่น้อง ต้มกระแซ่บแซบพี่น้องอยู่ให้อยู่นาขื้นเกาพี่น้องบาดใจเห็นบอกมาอืมมันคือนมาในนี้เิงซื้อกินอันนี้เพียพี่น้องบางคนก็เคยกินตลอดเนาะเพียเลยเนาะพี่น้องมันตายให้ใครเบิ้งเนาะนี่เพียพี่น้องอ่ะมันตายให้ใคร้งอืมพี่น้องบาดใจนะมากระใจคนละพักยังไม่เท่าเลยพักพักหวานบ้านมาปลูกผักแดซบเลยบรรยากาศเนาะ ปลูกห้างเอาครับปลูกอะไรปลูกนี่ปลูกพี่ดึงเอาเดี๋พี่น้องน่ากินขนาดเลยเรียบว่าบ่มีคนี้ปอั่นแมงเยอะเอเนน้เคเือนันเียนไเลยอืมตเดยก้มขาัรดีงพี่น้องเลยวิวบางคนก็เคยกินเทือพี่น้องเนาะตำๆยมันเะติดปุ่มอยู่บ่ เอาไปเลยแช่ใกล้ๆนะเออนะเอาเอาเงี้ยงปูครับเหนียวพี่น้องแซ่บยันยันอีดอกนะไปหัวดำมันปุ้มอยู่ป่ะปุ้มเหรอไรเรานำรวมเอาคลิปนี้ก็สิจบซ้ำนี้เนาะพี่น้องแซ่บไปลีพี่น้อยติดตามกันไปในเด้อขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้แนวเป็นกำลังใจบนหน้าบนบ่าวสมปองพี่น้อง ขอบใจมูเพื่อนต่างประเทศลาวหรือไทยก็แล้วกันเด้อเบอร์ <มา S 1> สุขสุขคนเนาะเขา<อ>ขอบใจบ๊ายบาย